จะพามาดู กุ้งฝอยที่เลี้ยงไว้นะครับตอนกลางคืน เนื่องจากเราดูตอนกลางวันเราจะไม่เห็นตัวกุ้งนะครับต้องค่อยๆย่องมาดูตอนกลางคืนนะ ก็ จะเห็น ขอบบ่อตรงนี้นะครับ เยอะมากเลยครับ ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นตาแดงๆนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเราเข้าใกล้มันมากมันก็หนีเหมือนกันนะเริ่มเริ่มไปละ แต่เยอะเลยครับ มีขอบบ่อด้านนี้ด้วยครับ อันนี้ให้อาหารเขานะครับ ตรงกลางก็ว่ายเต็มไปหมด ตาแดงๆนะครับ ชุดนี้ไข่เต็มแล้วครับ ไปดูฝั่งโน้นบ้างมั้งครับ ฝั่งนี้จะมีน้อยกว่า ตรงนี้ก็มีเยอะครับเนี่ย เห็นไหม คือ มีทั่วบ่อนะครับรวมๆแล้วก็ เป็น เยอะเหมือนกันนะครับเป็นกิโลเหมือนกันนะ ก็คงจะออกลูกเรื่อยๆที่มันไป รวมตัวกันอยู่ที่นั่นก็เพราะว่ามันคงจะไปวางไข่ ว่ามันใกล้กับน้ำเสียงน้ำตกนะครับ ก็ให้อาหารจุดนิดเล็กนิดเดียวตอนหัวตอนค่ำๆนะครับ ปั้นแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนะครับ ก็จะมา กินตอนค่ำๆนะกลางวันมองไม่เห็นนะครับ ถ้าย่องๆมากลางคืนก็จะเห็น เต็มมุมนี้จะเยอะมากนะ แต่ถ้าเรามาปุ๊บเขากลัวแสงไฟเขาก็จะไปละ การเลี้ยงนั้นก็คือแค่ปล่อยลงไปในบ่อเก่าๆที่ มีตะไคร่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีใบไม้ ไว้ให้เขาพักให้กุ้งมันได้พักนะครับได้แอบหลบซ่อนแล้วมีตะข่าย สีฟ้าให้กุ้งได้หลบซ่อนนะครับ ก็เปิด ปั๊มออกซิเจนปล่อย ปล่อยน้ำไปแล้วมีผักตบนิดหน่อยนะครับ ก็แค่นี้นะแล้วก็ให้อาหารวันละข้าวหัวไม่มี วางไปสี่ห้าจุด ก็ภาพมันอาจจะเป็นกลางคืนก็ขออภัยว่ามันไม่ค่อยชัดแต่ว่า มันเป็นกลางคืนนะฮะ เนี่ยเห็นเยอะเลยครับ แต่ถ้าย่องๆมาก็จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง จะค่อยๆย่องมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ มาที่ตอนกุ้งเผลอ เขาจะอยู่มุมนี้เยอะมากเขาคงจะมาวางไข่แถวนี้นะครับ มุมอื่นก็มีแต่มันไม่มากนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ